สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูรถอีแต๋น 4x4 นะครับ เป็น ขับเคลื่อน4ล้อ2เพลานะครับ เป็นเพลาลอยนะครับ วันนี้ผมจะนำส่งที่อำเภอที่จังหวัด รู้สึกที่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นปทุมธานี1คันคลองหลวง1คัน แล้วก็ขอนแก่น1คันนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง ZT 155นะครับ ระบบสตาร์ทกุญแจนะครับ มีไดสตาร์ท นะครับ แล้วก็ เป็นระบบเบรกลมครับ ระบบเบรกลมดูดนะครับ เป็นระบบเบรกลมดูด นะครับ ระบบเบรกลมดูดครับพวงมาลัย power ครับพวงมาลัยเป็นระบบ power นะครับ อันนี้ก็เป็นไดชาร์จ ไดลมตูดไดนะครับ พวงมาลัยก็เป็นของใหม่นะครับ ทางบริษัทกำหนดมาว่าต้องเป็นของใหม่ ไม่เคยใช้งานนะครับนี่ของใหม่เลย ไม่ใช่ของเชียงกงนะครับ คันยกก็จะมี4ตัวเขาจะเป็นยกดัม แล้วก็โฟวินขับ4ล้อขับ2แล้วก็เกียร์ฝากระบบเกียร์เป็น5เกียร์เดินหน้า นะครับ1 2 3 4แล้วก็5เกียร์5แล้วก็6เกียร์ถอยครับ นี่จะเป็นระบบบอกนะครับให้ผู้ใช้งานได้ดูว่าตัวไหนจะยกตัวไหนจะ ระบบไฟเลี้ยวมีครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟพาหมาก ครับ ส่วนช่วงล่างนะครับจะเป็น ช่วงล่างโฟวินนะครับ ของใหม่นะครับไม่เคยใช้งาน เลยครับใหม่0 กิโล ครับ เป็น6รูนะครับ นะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับเขากำหนดมาต้องเป็นของใหม่นะครับห้ามใช้ของเชียงกง นะครับ เป็นอย่างไรสโลก็ ของใหม่นะครับ ไม่เคยใช้งานใหม่แกะกล่องไม่ใช่เชียงกงนะครับ บอกน้ำนี่ก็ยกได้ประมาณ7 ตันนะครับ ยกได้7 ตันนะครับไม่เกิน7 ตัน ส่วนระบบช่วงล่างด้านหลังครับก็จะเป็นเพลาลอยครับจะไม่ใช่เพลาจมนะครับ ระบบแหนบ เป็นแหนบเต้าใหม่7 เซน ของใหม่ครับไม่เคยใช้งานเหมือนกันครับ นี่คือระบบช่วงล่างนะครับ จะเป็นเพลาลอย เป็นเพลาลอยครับจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่าที่เป็นเพลาจมนะครับ คือระบบช่วงล่างนะครับ ยางหน้าทั้งหน้าและหลังเป็น700ขอบ16ครับ นี่ก็ เป็น ขนาดของกระบะนะครับสูง80 เซนนะครับกว้าง180ยาว3 เมตร 50ครับ ไม่รวมม้านั่งนะครับ ระบบไฟก็จะ ส่วนคัสซีเป็นเหล็กรางน้ำนะครับหน้า5ผมดามซับในให้เรียบร้อยนะครับ ดามซับในให้เรียบร้อยเพื่อความแข็งแรงส่วนกระบะก็จะเป็น เหล็กรางน้ำนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามที่ ร้านเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางเบอร์โทรศัพท์ TikTok Facebook พูดได้ไหมเนี่ย อันนี้ผมก็จะนำส่งทั้ง3คันนะครับ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 0934310679 0981299787 นะครับ อู่กิจเจริญยนต์ การช่างอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิครับผม